ต้น เค็งนะครับต้นเค็งหรือว่าต้นนางǂัต้น หยีนะครับ เป็นต้นเค็ง ขนาดเก่าแก่นะครับ อายุก็ ร้อย กว่าขึ้นทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ร้อยธรรมดาร้อยกว่าขึ้นทั้งนั้นนะครับ ขนาดความใหญ่นี่สามคนโอบนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สองเมตรนะครับ อาจจะสองเมตรนิดๆนะครับ ป่าแห่งนี้นี่เป็นป่าลักษณะป่า ลักษณะเป็นป่าดิบแล้งนะครับกึ่งผลัดใบ จะไม่ผลัดใบทั้งหมดนะครับ ผลัดใบเป็นบางส่วน เป็นป่า นะครับ ดูลักษณะต้นไม้นี่ก็ ป่าเก่าแก่นะครับดั้งเดิมมีแต่ต้น ร้อยก็ไม่อยู่นะครับมากกว่าร้อยมากก็มากกว่าหนึ่งร้อยนะครับขึ้นทั้งนั้น นี่ก็เป็นไม้เนื้อแข็ง <coughs> นะครับ ไม้ที่มีความแข็งแรงนะครับความทนทานนั้นก็ มีมากพอสมควรเหมือนกันนะครับต้นเค็ง แต่การได้รับ ความนิยมนี่ก็ ไม่ได้มากมาย นะครับเพราะว่า ลวดลายสีสันนั้นไม่ได้ ดึงดูด ผู้คนมากเท่าไหร่นะครับ แต่ความแข็งความทนนี่ก็ ถือว่าจัดเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ โดยเฉพาะความแข็งในการดัดการตัดนี่ ไม่แพ้ใครนะครับไม้เค็ง บริเวณ ใกล้เคียงแถวนี้ก็จะมีอยู่สองต้นนะครับใหญ่ๆ เดี๋ยวจะพาไปดูอีก ต้นหนึ่งอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ขนาดใหญ่ แต่ว่าไม่ใหญ่เท่าต้นเมื่อกี้นะครับ ต้นนี้ประมาณ สองคนครึ่งโอบนะครับ แต่ก็ถือว่าใหญ่เก่าแก่ นะครับ ลักษณะดูเปลือกนี่ ความเก่าแก่นี่ชัดเจนนะครับ ความลักษณะสีผิวเปลือก การแตกการ ความยาวนานนะครับ มองจากสายตาเนี่ย รู้ทันทีนะครับ เป็นไม้ที่มีอายุ หลักร้อยนะครับ ไม้ที่เห็น ใหญ่ๆส่วนมากนี่ เกิดมาก็ยังเห็นมันใหญ่นะครับ ไม่ ใหญ่เลยนะครับ ไม่ขยายขึ้นอีกนะครับ คงที่ มีแต่อายุที่จะ แก่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าความโตเนี่ยหมดโตแล้ว เห็นมาตั้งแต่ เด็กนะครับ ความใหญ่เท่าเดิมยังไงก็ยังเท่านั้นนะครับ เพราะไม้หมดโต ไม้อายุแก่ ถ้าเปรียบแก่นด้านในก็ส่วนมากมีแต่แก่นนะกระพี้ มีนิดเดียวนะครับ ถ้าไม้ที่มันแก่มากๆ